สวัสดีค่ะพบกับรายการ Podcast Climate Change Power นะคะ รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนค่ะร่วมกันรักโลก กับดิฉันภักจีรา อภิชัยจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของเบื้องหลังของเสื้อขนสัตว์นะคะ จากการสำรวจความคิดเห็นของคนในอังกฤษนะคะ เรื่องของเสื้อขนสัตว์เมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา พบว่ากว่า 70% นะคะ ไม่สนับสนุนไม่ซื้อและจะไม่ใช้สินค้าประเภทดังกล่าวนะคะ พวกเขาค่ะให้ความคิดเห็นว่ามันเป็นการทรมานสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นแฟชั่นที่ล้าหลังด้วย แต่ถึงจะมีคนไม่ชอบเยอะนะคะ ดีไซเนอร์และร้านค้าหลายแห่งค่ะ ก็ยังคงผลิตและจำหน่ายเสื้อขนสัตว์กันอยู่นะคะ โดยขนสัตว์ที่ใช้ค่ะ ส่วนใหญ่จะนำเข้าจากประเทศฟินแลนด์ และที่อื่นๆนะคะ โปแลนด์และจีนค่ะ เพราะที่อังกฤษนะคะได้ห้ามการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ค่ะมาตั้งแต่ปี 2000 นะคะ ประเทศฟินแลนด์นะคะ ถือเป็นแหล่งวัตถุดิบขนสัตว์ค่ะในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะ นับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมานะคะ ที่นี่ค่ะ ส่งออกขนสัตว์มูลค่ากว่า 11 ล้านปอนด์ไปยังสหราชอาณาจักรนะคะ ในแต่ละปีค่ะมีการเลี้ยงสุนัขจิ้งจอก 1-2 ล้านตัว ในฟาร์มขนสัตว์ประมาณ 750 แห่งในประเทศฟินแลนด์นะคะ สินค้าที่ทำจากสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกในฟินแลนด์เช่น หมวก ผ้าพันคอ และเสื้อโค้ท มีขายในร้านค้าชั้นนำของสหราชอาณาจักร ซึ่งจากการแอบเยี่ยมฟาร์มจิ้งจอกอาร์กติกในฟินแลนด์นะคะ ก็ทำให้พบความจริงอันน่าหดหู่ค่ะ เป็นเบื้องหลังที่ไม่ได้ดูดีเหมือนสินค้าสำเร็จรูปที่วางขายคู่กับนางแบบหน้าตาดีนะคะ ตรงกันข้ามกันเลยค่ะกับความอัปลักษณ์นะคะ โดยพบว่าสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกหลายตัวถูกเลี้ยงในกรงที่แคบค่ะ ขนาดประมาณ 1 ตารางเมตรเท่านั้นนะคะ จิ้งจอกแทบทุกตัวนะคะ มีอาการป่วย ดวงตาแดงก่ำด้วยโรค บางตัวไม่มีหู และลูกเป้าผิดเพี้ยนไปจากวิวัฒนาการทางธรรมชาตินะคะ จิ้งจอกแทบทั้งหมดค่ะ ถูกขุนให้อ้วนเกินไป เพื่อให้ได้ขนที่มากพอสำหรับการทำเสื้อไซส์ใหญ่นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานด้วยว่าพวกมันค่ะจะถูกช็อตไฟฟ้าให้ตายก่อนถลกหนังนะคะ ในมุมมองของคนที่เข้าไปถ่ายบรรยายว่าสัตว์ทุกตัวมีแววตาที่เศร้าหมองนะคะ เหมือนกับสัตว์ที่จิตใจแตกสลายไปแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ แบรนด์แฟชั่นบางรายนะคะ ได้ออกมาปฏิเสธว่าภาพที่เผยแพร่ผ่านสื่อเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อขององค์กรด้านสิทธิสัตว์เท่านั้นนะคะ ฟีฟ่าสมาคมผู้เพาะพันธุ์ขนของฟินแลนด์นะคะ ชี้แจงว่าภาพที่เผยแพร่ไปเป็นการถ่ายทำที่แอบแฝง และไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับระดับการดูแลสวัสดิการของสัตว์นะคะ ทั้งยังย้ำด้วยว่าเจ้าของฟาร์มในฟินแลนด์มีความรับผิดชอบ และให้การดูแลรักษาสัตว์ทันที ที่พวกเขาทราบว่าพวกมันมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งข้อเท็จจริงต่างๆค่ะของเรื่องนี้ก็ยังต้องสืบสวนกันต่อไปนะคะ ในครั้งหน้านะคะ รายการ Podcast Climate Change Power จะพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ